คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่าง1นะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 63 นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับเป็น 42 งวดครับ 42 งวดนะ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวด ล่าสุดเข้านะครับ 42 งวดนี้ วิ่งล่างสูตรที่ 1 โดยสูตรนี้อย่าลืมสำคัญกดติดตามอันดับแรกนะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณว่าเดินกันยังไงนะครับ จะได้นำมาเทียบนะ 16 กุมภาพันธ์ครับที่ออก 781 403 2 ตัวล่างออก 94 ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 บวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 นะครับ 7 บวก 0 บวกด้วย 1 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 บวกด้วย 0 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 4 บวกด้วย 4 บวกรวมกันได้ 34 34 34 34บวก5คงที่ 34บวก5คงที่เป็น39ใส่9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก2คงที่เป็น7ได้9 4 9 3 4 5 7 9 3 4 5 7ครับเรามาดูนะ วิ่งล่างนะ9 3 4 5 7เลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ1มีนาคม63คำนวณได้9 3 4 5 7 9 3 4 5 7เลข7ครับมา2ตัวล่างครบครับ16มีนาคม63คำนวณวิ่งล่างได้26780 26780ครับเรามาดู เลข2ครับมา2ตัวล่างครบครับ16พฤษภาคม63คำนวณวิ่งล่างได้48902 48902ครับเรามาดูนะ489 48902เลข2เข้าเลข2เลข4เข้ามาครบ2ตัวล่างครับ1มิถุนายน63คำนวณวิ่งล่างได้04568 04568ครับเรามาดู เลข6กับเลข4เข้ามาครบ2ตัวล่างครับ16มิถุนายน64คำนวณวิ่งบนคำนวณวิ่งล่างได้82346 82346ครับเลข8เข้ามา เลข8กับเลข3เข้ามา2ตัวล่างครบครับ1กรกฎาคม63คำนวณวิ่งล่างได้93457 93457นะครับ เลข3เข้ามาหน่วยล่างครับ16กรกฎาคม63คำนวณวิ่งล่างได้53457 53457ครับเลข53 5345 93457เลข9เข้ามาหลัก10ล่างครับ1สิงหาคม63คำนวณวิ่งล่างได้82346 82346ครับเลข8เข้ามา2ตัวล่าง16สิงหาคม63คำนวณวิ่งล่างได้82346 82346ครับเลข8เข้ามา หลักหน่วยล่าง1กันยายน63คำนวณวิ่งล่างได้59013 59013เลข5ครับมาหลัก10ล่าง16กรกฎาคม63คำนวณวิ่งล่างได้15679 15679ครับ เลข5กับเลข9เข้ามา2ตัวล่างครับ1ตุลาคม63คำนวณวิ่งล่างได้48902 48902ครับเลข8เข้ามาหลักหน่วยล่างครับ16ตุลาคม63คำนวณวิ่งล่างได้04568 04568ครับเรามาดูนะ04568เลข4ครับมาเลข4กับเลข0เข้ามาครบ2ตัวล่างครับ1พฤศจิกายน63คำนวณวิ่งล่างได้26780 26780ครับเรามาดูเลข6เข้ามาหลักหน่วยล่างครับ1พฤศจิกายน63คำนวณวิ่งล่างได้48902 48902ครับเรามาดูนะ เลข4กับเลข8เข้ามา2ตัวล่างครบครับ1ธันวาคม63คำนวณวิ่งล่างได้3789 37891 37891ครับเรามาดู37891ครับเลข7เข้ามาหลัก10ล่างครับ16ธันวาคม63คำนวณวิ่งล่างได้15679 15679ครับเรามาดู 15679 ครับ เลข 1 กับเลข 9 เข้ามา 2 ตัวล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 ครับ 71235 เลข 1 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 59013 59013 ครับ เรามาดูเลข 9 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 93457 93457 ครับ เรามาดู 93457 นะครับ เลข 3 กับเลข 9 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 เลข 7 กับเลข 3 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 71235 เลข 1 เข้ามาหลัก 10 ล่างครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 59013 59013 ครับ เรามาดู 59013 นะครับ เลข 0 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 15679 15679 ครับ เรามาดู 15679 เลข 5 กับเลข 6 มา 2 ตัวล่างครบครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 ครับ 71235 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 48902 48902 ครับ เรามาดูนะ 48902 นะครับ เลข 4 ครับ มาหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 15679 15679 ครับ เรามาดู เลข 5 ครับ มาหลักหน่วยล่างครับ 11 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 ครับ เรามาดู 71235 เลข 1 กับเลข 7 เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 37891 37891 ครับ เรามาดู 37891 นะครับ เลข 9 ครับ มาหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 26780 26780 ครับ เรามาดู 26780 เลข 7 กับเลข 0 มา 2 ตัวล่างครบครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 823 82346 82346 ครับ เลข 6 ครับ มาหลัก 10 ล่าง 1 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 59013 59013 ครับ เรามาดู 59013 ครับ เลข 3 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 26780 26780 ครับ เลข 7 มาหลัก 10 ล่างครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 37891 37891 ครับ ลองดู 37891 นะครับ เลข 9 ครับมาหลัก 10 ล่าง 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 04568 04568 ครับ เรามาดูนะ เลข 8 กลับมาหลัก 10 ล่างครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 26780 26780 ครับ เรามาดูนะ เลข 8 มาหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 71235 71235 71235 นะ เรามาดู เลข 5 มาหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 59013 59013 เลข 5 ครับมาหลัก 10 ล่างครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 26780 26780 นะครับ เรามาดูนะ เรามาดูกันหน่อย 3 บวก 6 บวกด้วย 4 บวก 7 บวกด้วย 1 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 4 32 บวกด้วย 2 บวกด้วย 4 บวกด้วย 4 2 2 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 35 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่ากับ 37 37 บวก 5 เป็น 42 ใส่ 2 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 26780 26780 ครับ เรามาดูนะ 1 ธันวาคม 64 ออก 077 258 2 ตัวล่าง 82 เลข 8 มาหลัก 10 ล่าง เลข 2 มาหลักหน่วยล่าง 8 2 6 ครับ ต่อมาเรามาดูนะครับ 0 บวก 5 บวก 3 บวก 9 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 บวกรวมกันได้ 41 41 41 41 บวก 5 41 บวก 5 เป็น 46 ใส่ 6 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 2 ที่เป็น 4 ได้ 60124 60124 1 ธันวาคม 64 คำนวณได้ 60124 ใช่ปะ 60124 เรามาดู 16 ธันวาคม 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวล่างออก 83 83นะครับ8กับ3ไม่พบเลยใช่ไหมมันเพิ่งหลุดเป็นครั้งแรกครับ เราต้องให้โอกาสเขา นะครับ มันอาจจะสะดุดแค่เพียงเล็กน้อยผมว่างวดนี้มาแน่นะครับนำไปเทียบร่วมนะครับ16ธันวาคม64นะครับเรามาดู6 3 9 2 3 5 2 ตัวละ8 3 6บวก3บวก2บวก9บวก4บวกด้วย7 3 21ก็คือบวกด้วย1บวกด้วย6ครับ บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย2 3 2คูณ3เป็น6บวกเพิ่มอีก6ครับเป็นเท่าไหร่ครับผลรวมเอาผลรวมก่อนนะ ได้ เท่าไหร่ครับได้37ป่ะครับ37 37บวก5ครับ37 38 39 40 41 42 42ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0ได้26780 26780นะครับเป็นวิ่งล่างนะ26780 6780ครับเรามาดูนะ30ธันวาคม64ออก819 068 2ตัวล่างออก36ครับ เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ30ธันวาคม64 819 068 2ตัวล่าง36ครับ8บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย9ครับ บวกด้วย5บวกด้วย4 3 12บวกด้วย2บวกด้วย7บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย9 3 27บวกด้วย7บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ เท่าไหร่ครับ59ไหม59บวก5 59บวก5เป็น44 4 59 59บวก5เป็น59 60 61 62 63 64 64ไปเรื่อย64เศษ4 4บวก4คงที่เป็น8นะครับพอดีมัวดูข้างนอก8 8บวก1คงที่เป็น9ขอเอาไป 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0เมื่อกี้ดูแมวไงดูแมวข้างนอก0 0บวก2ได้2โอเค ได้แล้วครับ ได้48902นะครับ วิ่งล่าง อันนี้เป็นวิ่งล่าง1นะครับ วิ่งล่าง1โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่16กุมภาพันธ์63กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ กับวิ่งล่างอันนี้42วันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ